เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เอาเต้นด้วย ยอมแม่ใครตายแล้วคนเลย หยุดก่อนนะ
ก็เริ่มนี่ไงเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆไง
ทุกคนยังไหวไหมคะ สวัสดีกับเราช่องจูนี่จอมแก่น เย้ได้เนาะได้เนาะไม่เขินนะ
เขิน
ช่องจูนี่จอมแก่นในที่สุดก็มีคู่มา collab ด้วยกันแล้ว ขอเสียงปรบมือนะคะอ่ะแนะนำตัวเองก่อนเลย
ชื่ออ้ำครับอ้ำ ซี ซี พี
เย้ก็คือจริงๆแล้วในในช่องของน้องเขานะคะก็มีแบบไปส่อง TikTok อะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่มีมี
คือก็เคยเห็นมีคลิปหนึ่งมาส่องจูนี่เหมือนกันนะคะ
บ้าน่ารู้หมดเลย
เออรู้หมดเพราะเราก็ดูเธอแอบมองเธออยู่นะจ๊ะเพราะฉะนั้นคลิปวันนี้เนี่ยเราก็ได้มา collab ด้วยกันเราจะมาทำคลิปห้ามหวั่นไหว อี พี ที่หกครับผมเคยดูปะ
เคยดูแจ็คสัน
แต่ว่าวันนี้เราจะมาแปลกนิดๆนะคะ จูก็ได้เตรียมคลิปของจูมานะคะคือที่ตามแบบสเปคของอ้ำเลยนะคะว่าเขาชอบผู้หญิงแนวไหนก็จะเตรียมมาคนละเจ็ดคลิปนะคะคืออ้ำอ่ะก็ต้องพยายามห้ามหวั่นไหวค่ะเราก็เตรียมมาเหมือนกันใช่ไหมเฮ้ยสเปคเราคือคนหล่อๆเลยนะ
อืมเตรียมมาหล่อทุกคน
หล่อทุกคนโอ๊ยตื่นเต้น
แล้วนั่งอยู่ข้างๆอ้ำไม่รู้สึกเขินบ้างเหรอ
เออโอเคโอ้ยอากาศอากาศดีจังเลยนะวันนี้เนี่ยบทลงโทษของเรานะคะก็วางอยู่ตรงหน้าทุกคนแล้วค่ะเรามาแนะนำกันก่อนนะคะตัวนี้
ข้ามข้าม
ลองดู
<laughs> น้ำปลาเหรอ
น้ำปลาแบบแท้ๆเลยตัวนี้ดูก็ออกแล้วเป็นมะนาวส่วนตัวนี้น่าจะเป็น เอออันนี้คือน้ำมันหอยซีอิ๊ว อันนี้น่าจะเป็น
อืม สุกี้เหรอ
เออสุกี้ส่วนตัวนี้น่าเป็นซอสพริกอันนี้คือพริกเผานะคะใช่ป่ะน้ำพริกเออใช่ประมาณนี้แหละ แล้วเราก็จะมีนมนะคะเราเป็นเด็กดีนะคะเรากินนมด้วยกันค่ะวางตรงนี้เลยจ้าเพราะเดี๋ยวเราหวั่นไหวเราก็จะ
ครับผม ตักเลยเหรอ
เออตักเลยเราก็จะมีช้อนของเรานะคะเราก็จะตัก ใส่ตักใส่ก็คือสมมติจูหวั่นไหวจูก็จะโดนลงโทษนะคะเนี่ยเรียงกันเลยนะคะอ่ะพร้อมยัง
พร้อมมากครับ
มาจัดมาเลย
มันจะเริ่มจากแบบซอฟต์ๆแล้วค่อยไป
แบบเด็ดๆเลยใช่ไหม
ใช่แล้วค่อยค่อยเด็ด
ได้ไปเรื่อง อ๋อ
ชอบแบบหล่อๆใช่ไหม
ใช่หล่อๆอ่ะ
เอเชีย
เออ
อืม
เฮ้ย
นุ้ยถ้าเขายิ้มอีกนิดนึงน่าจะ
เออใช่ถ้าเขาถ้าเขายิ้มอีกนิดนึงอ่ะถ้าเขาเข้ามาแล้วยิ้มอีกนิดนึงแต่เขาแค่เต้นอ่ะเรายังแบบไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ยบ้าน่ะ
ยัง soft ไปเธอต้องเจอของฉันก่อนจะบอกว่าของเราไม่มีอัน soft ๆอ่ะเรามาถึงเด็ดทุกคนพร้อม
เฮ้ยบ้าน่ะ
所以我觉得我应该说点什么。
เฮ้ย
เฮ้ยเขายิ้มแล้วอ่ะ
นี่ถ้ายิ้มอย่างเงี้ยนะหืมโอ้ยไม่ได้แล้วกลัวมา
มาอันแรกคืออะไรนะน้ำปลาจัดมา นมเค็มๆก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะหนึ่งช้อนชานะคะ ให้กับนมมุ้ยสีเปลี่ยนเลยอ่ะ
ลองโอ้โหกินด้วย <laughs> กินด้วย
โอ้ กลิ่น กลิ่นมันไง
เอ้า
Ayo, I'm Thai chic.
คนนี้คนนี้
I don't think I'm ready, no, very got me very temporarily out of order in a.
กดไลค์ให้
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนรัว
เอ้ยไม่เป็นไรเราบทลงโทษครั้งนี้คือมะนาว
มา
มาเป็นคนที่ชอบกินเปรี้ยวๆนะคะชอบกินมะนาวอยู่แล้ว
ชอบผู้ชายแบบนั้นนะที่เดินลงบันไดมา
คนไหนคะ
เนี่ยคนนี้คนนี้
อุ้ยรักนะคะเนี่ยกล้องนี้แล้วเธอจะรู้สึกว่า เอ้ยถ่ายไปกี่กี่ครั้งเนี่ย
ชอบผู้ชายแบบนี้ไหมครับ
เข้าเข้ามาใกล้ๆกันลงใกล้ๆเฮ้ย
เอ๊ะ
Something in your eyes.
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่หรอ
ไม่คนนี้ไม่
ทำไมอะเขาน่ารักมากเลยนะ
นี่
ไม่คือเราเคยดูเขาแล้วเว้ยเออเราไม่รู้สึกเราเราเราอะจิ้นจิ้นเขาอยู่เราเลยไม่รู้สึกอะไร
อ๋อ
Let's get it。官方的回答了他的废话，把他嘴巴智慧，把录制为马。官方的回答了他的废话，披上盔甲却没有办法跪下。
ไม่หรอ
อีกนิดอีกนิดถ้าเขาแบบยิ้มแบบนิดนิดเดียวอะ
โอ๊ย แต่คนนี้แล้วเราเราหวั่นไหวนะตอนเราดูเขาอะเราแบบอุ้ยทำไมผู้หญิงแน่น่ารักขนาดนี้โอเคตอนนี้เราสามวันนี้เรารอดไปแล้วนะคะนี่คืออะไรวะ ซีอิ๊วอุ้ยถ้าถ้าได้ซีอิ๊วอีกทีนี่คือโคตรเค็มอะ ชื่นใจชื่นใจอุ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น อ้าว เฮ้ยไข่ปลาร้าเขาอะ
จูนี่ชอบดูคนจากไหปลาร้าเหรอ
เออ
ตรงเนี้ยนะ
เออเราชอบเขาแบบเขาดูเซ็กซี่อ่ะ
เฮ้ยแต่อันนี้อันนี้มันดูหอมกว่านะ
เออมันหอมกว่ามันซีอิ๊วเขาโอ้สีเปลี่ยนเลย
อ่ะ ไม่ได้ละเริ่มไม่ได้ละ
เริ่มไม่ได้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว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 
อ้าวทำไมทำไม
แบบ
อืม
Three, two, one，三，另外的小度看。为何满天的颜色充满下难度？
เอาเต้นด้วย
有天妖精跳着舞，生你的心情要对全世界宣布。
ผมชอบแบบเนี้ยชอบมากแบบเนี้ย
มันไป
เท่าไหร่ก็ยอม
หมดนี่เลย
ไม่เอา
ไข่ปลาร้าคนเลย
Five, six, seven, eight M's in my bank account.
ไม่รอ
Five, six.
หยุดก่อนนะ
ก็เริ่มนี่ไงเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆไงอุ้ยแล้วอันนี้คือซุกี้
อ๋อ ใจเย็นใจเย็น
อ่ะแค่นี้แค่นี้แค่นี้
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
哎，今天的主题是关于什么？关于关于小熊的事业，关于你，关于我，关于留，关于走，关于喜，关于否。
ไม่นี่ไม่เฮ้ยแต่บางมุมเหมือนนี่เหมือนรู้จักเพียวไหม
ไม่หรอ เพียว
เมื่อก่อนเคยแบบหวีดมากนะ
แล้วทำไมตอนนี้ไม่หวีดแล้วอะ
พอรู้จักกันมาเลยแบบ
ก็แบบไม่รู้สึกอะไรแล้วอ๋อ
อ่าพอแบบเห็นคนหน้าอย่างนี้ก็เลยแบบเฉยๆไปแล้ว
อ๋ออย่างนี้นี่เองพลาดอืม
One, two, three, four, five, six, seven, eight M's in my bank account. I got one, two,
อ่ะจบแล้ว
three, four, five, six.
ไม่แบบมันไม่มีไหปลาร้าอะ <laughs> มา
อุ้ยเดี๋ยวจะเพิ่ง
หยุดไม่ได้เธอต้องดูเธอต้องดูเธอต้องดู
嘿，弊啦！今日飲咗冰糖雪梨，食咗士多啤梨，但係仲係忍唔住掛住你。
ปากเธอปากเธอแบบสั่นมากอะ
ไม่บอกไงดีมันล้ำอยู่ได้กับไม่ได้แหละคือ
ต้องได้แล้วจุดๆนี้
คือจะได้แหละแต่แบบ ฟังไม่ออก
อ๋อ
<laughs> เอามาผมยอมมา
อ่ามา
อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณมากฮะ
ไม่กิน
เฮ้ยได้กินเผ็ดมาเลยอะ
อุ้ย เราแบบเราไม่ได้หวั่นไหวแต่เรารู้สึกแบบแค่แบบ
อันอันนี้
ว้าวแบบ
บึกมากเลย <laughs>
ก็บึ้งใช่ไหม ไม่เหรอ
ไม่ไม่ไม่เขาไม่ยิ้ม
โอ้ย เออเขาไม่ยิ้มเขามาเศร้าตอนสุดท้ายไม่รู้ทำไมเขาเศร้าทำไมเฮ้ยเรารอดอ่ะอย่าเลยมีเลย
อันนี้เนี่ย โดนนี่แย่เลยฮะ
เดี๋ยวก่อนสรุปเราเราโดนอะไรบ้างนะเราโดนมะนาวเราโดนซีอิ๊วก็โดนสุกี้ส่วนของเธอเธอโดนน้ำปลา
น้ำปลาซีอิ๊ว
ซีอิ๊วแล้วก็ซอสพริกก็สามสามอุ้ย
โดนเข้ากัน
เดี๋ยวลงท่านี้แบบเย่เดี๋ยวเรื่องเราต้องหาอะไรมาคนปะเอ้ยทำตัวเหมือนเป็นเจ้าของบ้าน <laughs> เดินไปหยิบของเอง
ซุกี้มันไม่ไม่ละลายเข้าด้วยนะมันแบบ
อุ้ยทุกคนดู
มันเหมือนแบบเป็นเม็ดเม็ดอยู่ข้างใน
เออมันเป็นเม็ดอยู่ข้างในอ่ะ
อันนี้ก็มีซอสพริกเหมือนกันโอ้ยหนักกว่าเดิม ปกติอ้ำเป็นคนไม่กินนมอยู่แล้ว
โอ้
กินได้นะกินได้แต่ไม่ชอบกิน
ต่อไปนี้ต่อไปนี้คงไม่กินแล้วล่ะ
น่าจะไม่กินอีกเลยหืม
ขอดมของเธอ
นิดเดียวพอไหมคนละอึกก่อนไหม
คนละอึกก่อนแล้วนั้นก็ให้หมด
โอ้
เราเป็นคนดีค่ะเพราะเป็นครั้งแรกที่แบบได้ collab กันใช่ไหมเรายังเป็นเพื่อนกันเนาะจับมือกันหน่อยเรายังเป็นมิตรภาพกันเนาะ
ขอบคุณมากครับ
กินแค่มันสองสามอึกก็พอ
อ่าอ่าได้ได้ได้
เออเอามาเริ่มนะ
มันมันมันยากมันยาก
ดูดูดูเขาไปด้วยไหมแบบผู้หญิงน่ารักน่ารัก
มามามาเลยมาเลย
万森林外的小路，看花香漫步。
โหแทบอ้วก
ขอเราว่าของเราไม่น่าเป็นไร จะเปิดให้ดูใช่ไหม
นี่ <laughs>
ขอหายปลาร้า
I got one,
โอ้โห ว้าว
six, seven, eight M's in my bank account.
แล้วอะไร
I got one, two, three.
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมเหมือนกัน มันลงไปแล้วมันตีขึ้นมาเลยอ่ะอย่าไปลองทำที่บ้านไม่เอา <laughs> จาน ลองนี้หน่อยดิ
ไอ้มาออกช่องจูนี่จอมแก่นหน่อยเลือก
ระหว่างอันนี้กับอันเนี้ย
เออเลือกมา
อันนี้
แข่งกันว่าใครกินหมดก่อน
อันหนึ่งอันหนึ่งอ้ำผสมอันหนึ่งจูนี่ผสม
ใช่แล้วเราอยากให้เลือกว่าอันไหนอร่อยกว่ากัน
อันเดียวหรือว่าต้องสองอันเลย
สองอันเลยดีกว่าเฮ้ยของจูนี่
โอ้โหกิน
จิบเดียวพอ เดี๋ยวเพิ่งไปเธอต้องลงของอ้ามก่อน
จิบเดียวสิ
นมผสมน้ำทะเลแม่ไม่กินเยอะ
คนละจิบนะ
คนละจิบพอ
กูดมไปแล้ว
กินเลยสิครับ
เดี๋ยวกูพูดทีเดียวเดี๋ยวกูพูดทีเดียว
อันนี้โอเคนี่โอเคยังรับได้
เฮ้ยอันนี้กินได้
เราจะมาแบบเหม็นเค็มหมัง
เฮ้ยอันนี้ดีกว่าเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยขอ
เฮ้ยเขาชอบอะไรแปลกๆมายังมา
เฮ้ย มันไม่มันไม่มาทีหลังมั้งเหรอ มาแล้ว
ทุกคนยังไหวไหมคะ ทุกคนกินได้ใช่ไหมคะ
กินได้ครับ
ก็จบไปนะครับกับคลิปห้ามหวั่นไหว อี พี หกนะครับผมแล้วก็มีคนมา collab ด้วยนะครับผมอ้าม ซี ซี พี นะครับ
ต่อไปจะเป็นใครแล้วจะมีใครจะมาไหม
ไม่ไม่น่ามีใครแล้วดูเดี๋ยวดูอย่างคลิปนี้สิจะมีใครกล้ามาอีกบ้างก็ใครที่เข้ามาดูช่องนี้คลิปนี้นะคะก็อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องจูนี่จอมแก่นแล้วก็ช่อง
อ้าม ซี ซี พี ครับ
เย้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะผมบ๊ายบายค่ะมีอะไรพูดไหม
ผมชอบชอบชอบ
ก่อนไปมาอีกมาอีกรอบนึง
เอาอีกรอบนึงครับ
เอาอีกรอบมาสวัสดีค่ะกลับมาพบช่องจูนี่จอมแก่น อยากคิ้วยัง
ไม่ถูกท่า
บาย
มาครับ
ไป